สวัสดีครับพบกับช่องตองแปดอีก ครั้งนะครับวันนี้ ช่องตองแปดจะพามาดูนะครับพามาดู การ ถอนมันอีกอีกแปลงหนึ่งนะครับอีกแปลงหนึ่ง แปลงเอ่อ อันนี้มาลงแปลงใหม่นะครับอันนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งนะผมมาลงอีกหมู่บ้านหนึ่งมาลงแปลงใหม่ ดินที่นี่มันดินแปลงนี้มันค่อนข้างมีปัญหานะครับมันมันแข็งหน้านะพอแข็งหน้าแล้วมันก็ ทำให้หัวมันนะครับดูหัวมันเนี่ยแบบบอกตามตรงเลยครับว่า แพ้ตั้งแต่อยู่ในมุมนะครับนะแพ้ตั้งแต่ถ้าเป็นนักมวยก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวทีนะครับนะ ก็คือแบบนี้เจ้าของไร่นี่บอกตามตรงนะครับว่าขาดทุนครับไหนก็ขนาดหัวมันนะครับขนาดหัวมันกับ ทั้งขนาดหัวมันแล้วก็ ปัญหานะครับคือเน่านะครับอย่างที่บอกเห็นไหมครับนี่ เน่าทุกเกือบทุกง่าวนะครับ ส่วนไหนที่มันไม่เน่าต้นไหนที่มันไม่เน่ามันก็จะหัวเล็กแล้วก็ห่างนะครับก็คือ ดูแล้วน่าจะเอ่อเหมือนกับการไม่บำรุงดูแลนะครับนะเหมือนกับปลูกเลยตำเลยปล่อยนะครับดูนี่เห็นไหม หญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ หญ้านี่มันสมัยรุ่น บุกเบิกรุ่นนางหาคาราวาแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ยังอยู่นะครับถ้าปกติไม่มีแล้วนะครับเนี่ยยังเห็นไหมผมจะพามาดูนะ ปกตินี่ไม่มีแล้วนะครับ ปกตินี่คือหญ้าคอมมิวนิสต์มันจะหมดไปแล้วครับหมดไปในเขตของเอ่อ เขตของ นี่แหละครับนะเขตบริเวณแถวนี้แล้วเนี่ยนะก็ยังมีนะเห็นไหม โหแล้ว มันที่ไหนนะครับนะมันจะ <laughs> มันจะเออ มันจะคือมันไม่มีอาหารนะดูแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีอาหาร ให้มันกินมันก็โดนหญ้าคอมมิวนิสต์พวกนี้ดูดไปกินหมดเลยครับเห็นดูลักษณะหัวมันเห็นไหมครับ หัวมันนี่ เออเนี่ยครับเล็กๆนะครับเนี่ยอันนี้คือมันครบขวบแล้วนะครับมัน สิบกว่าเดือนแล้วนะ มันสิบสิบเอ็ดมันสิบเดือนมันครบขวบแล้วครับครบขวบที่จะถอนแล้วนะแต่ลักษณะหัวมันครับก็คือถ้าเปรียบเป็นมวยก็คือ แพ้ตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวทีนะครับแพ้ตั้งแต่ชั่งน้ำหนักแล้วนะครับนะ นี่ครับ แปลงนี้มีปัญหามากเลย นี่ครับอันคือทั้งเน่านะครับมีทั้งเน่ามี มีเน่ามี หัวมันไม่ดีนะครับหัวมันไม่ดีแล้วอีกอย่างนะครับผมคิดว่านะแปลงนี้มันจะเกิดจากหนึ่งการไม่ดูแลเอาใจใส่เลยนะอย่างที่เคยบอกว่าดูแลก็ต้องดูแลตั้งแต่น้อยๆนะเอาใจใส่ตั้งแต่ เล็กๆนะครับเดี๋ยวดูนี่เห็นไหมต้นคอมมิวนิสต์ทั้งนั้นนะครับเป็นกอนะครับ ก็ทำให้มันแย่งสารอาหารนะมันแย่งอาหารของมันไปหมดนะครับก็เลยทำให้มันไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรแล้วดินก็เป็นลักษณะของดินเหมือนดินทุ่งนานะครับเหมือนดินเคยไหมครับเคยที่ไป ตามท้องนาไหมดินลักษณะเดียวกันนะครับนี่สำหรับออกจากดินดำๆนะครับดินดำเนี่ยครับ ออกจากดินดำนะเป็นก้อนนะครับเห็นไหมครับแข็งนะดูครับหัวมันเน่านะครับเนี่ย แล้วเนี่ยครับคือเน่าลักษณะนี้เราก็ใส่ใส่เอาไปได้นะใส่ใส่ใส่ปนปนไปได้ก็คือ เราจะมัวคัดแต่แบบให้มันครบร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้มันก็มีหลุดไปมากนะครับมันก็มีหลุดไปมากนะเห็นไหมเน่าก็มีหลุดไปมากแบบนี้ครับเห็นไหมแบบนี้ นี่ครับเกิดต้องคัดออกนะครับแบบนี้เน่าเห็นไหมครับมันเน่ามันแปลงนี้มันเน่านะครับแล้วก็หัวเล็กครับดูเห็นไหมครับ ผ้าผืนไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าใส่ได้แค่นี้นะครับเห็นไหมระยะห่างของผ้า คือมันดีไม่ดีนะครับ เวลาผมถ่ายทำวิดีโอลงไปแล้วนะดูระยะการวางของผ้านะ ระยะห่างแบบนี้แสดงว่าหัวมันไม่ดี แต่ถ้าระยะผ้าเนี่ยถี่บีบกันเข้ามา คือไม่มีที่วางผ้านั่นแหละครับ หัวมันดีก็คือ ดูง่ายนะครับ ดูง่ายเวลาผมถ่ายวิดีโอลงไปนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมเฟกนะจะหาว่าผมสร้างภาพไม่นะครับ อันนี้ถ่ายทำจากเรื่องจริงประสบการณ์จริง ไม่มีตัวแสดงแทนนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับก็มีเน่านะครับเห็นไหมมีเน่า แต่เราก็จะคัดไปไม่ คัดไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็มีปะปนไปบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำแบบนั้นเราก็จะไม่ได้อะไรเจ้าของไร่ก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับ นั่นก็คือ แปลงนี้ต้องยอมรับครับว่า เจ้าของไร่ ขาดทุนนะครับ ขาดทุน ขาดทุนอยู่แล้วครับ ก็คือ ส่วนคนงานผมนะคนงานผมที่ผมพามาก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็ ทำได้ ก็อาจจะได้ ได้น้อยนะเพราะมันพวกผมมันขึ้นอยู่ที่จำนวนตันอยู่แล้วนะมันเน่าหรือว่า มันดีไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่ที่จำนวนตันนะมันก็ไม่เกี่ยวกับทีมงานผมนะ นี่ผมก็พามาพามาดูนะครับ อยากจะบอกว่า เนี่ยครับ ดินนะครับ ดินเลวนะครับ คือการปลูกมันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยปลูกหรือคิดจะลองปลูกนะครับ คิดจะลองปลูกนะครับ คิดจะลองปลูกมัน เอ่อคิดจะลองปลูกมันสำปะหลังมีที่ดินนะครับ คำนึงจุดจุดเอ่อสิ่งแรกนะครับ สิ่งแรกที่อยากจะให้คำนึงให้นึกถึงไว้นะครับ ท่องไว้ให้ขึ้นใจนะหรือว่าจำไว้ให้ขึ้นใจนะครับว่า ดินเลวนะครับ ดินเลวปลูกถี่ ดินดีปลูกห่างครับ ดินเลวปลูกถี่ ดินดีปลูกห่างหมายถึงว่าดินเลวหมายถึงว่าดินที่มันเสื่อมสภาพแบบนี้ครับนะ แบบนี้ต้องปลูกให้ถี่ๆนะครับพูดง่ายคือการมันตายนะครับ การมันตายนะ การมันตายหัวเล็กแต่ให้ได้ปริมาณเยอะนะครับ ก็คือดินเลวแบบนี้ครับ ให้ปลูกถี่ไว้นะ สำหรับดินเลวปลูกถี่ดินดีปลูกห่างหมายถึงดินที่อุดมสมบูรณ์ดินที่ เอ่อไม่เคยทำอะไรนะแบบปลูกพืชปลูกพืชหมุนเวียนตลอดแล้วเราอยากจะมาปลูกมันสำปะหลังหรือว่า เอ่อดินที่เพิ่งจะตัดไม้ออกอะไรแบบนี้นะครับนะ เพิ่งจะโละไม้ออกเพิ่งจะตัดไม้ออกนะครับ นั่นเขาเรียกว่าดินดี อันนั้นนะปลูกห่างนะครับเพราะว่าถ้าปลูกถี่ มันจะงามเกินนะครับ มันจะขึ้นต้น นะครับ ก็จะทำให้ ทำให้ขึ้นต้นแล้วทำให้ไม่ได้หัวนะครับ ก็คือดินเลวต้องปลูกถี่ๆนะครับ แบบแปลงนะครับ ดินดินดินไม่ดีนะครับ ดินคุณภาพคุณภาพของดินไม่ดีนะแห้งหน้านะครับเดี๋ยวผมให้ดูแห้งหน้านะดู มันดินมันคล้ายๆดินทุ่งนานะครับคล้ายๆดินทุ่งนาเลยนะดินทุ่งนาดินแบบสำหรับทำนาเลยนะ นะครับ มันก็จะได้หัวนะครับ เน่าเลยนะครับ เน่านะครับ เนี่ยมีเน่ามีเล็ก ห่างนะครับผมจะให้ไปดูนะ ครับ ก็อยากจะให้ คนที่คิดอยากจะลองปลูกมันสำปะหลังนะ เอ่อหรือว่ายังไม่เข้าใจว่าทำไม เอ่อ เอ่อทำไมเราปลูกแล้วทำไมดินเอ่อทำไมปลูกลักษณะนี้ลักษณะนี้แล้วทำไมมันปลูกเหมือนคนอื่นเขาแต่ว่าทำไมมันไม่ได้ ปริมาณทำไมมันหัวมันไม่ดกทำไมหัวมันไม่ใหญ่นะครับ ก็ลองดูสภาพดินนะครับ เพราะว่า ดินสภาพแต่ละดินไม่เหมือนกันนะครับนะ ถ้าดินเลวอย่างบอกดินเลวที่ดินเสื่อมคุณภาพก็ให้ปลูกถี่ๆไว้นะครับ ก็คือการตายนะการตายถึงจะได้หัวเล็กแต่ให้มันได้เยอะๆมันก็ยังโอเคนะครับ แต่สำหรับ ดินดีนั้นอยากจะแนะนำให้ปลูก ทีเอ่อปลูกห่างเข้าไว้นะครับ เพราะว่าดิน ดินดีนี่ ถ้าเราปลูกถี่นะเดี๋ยวมันจะมันจะงามมันจะขึ้นต้นนะ เราดินดินดีแล้วปลูกห่างหัวมันจะใหญ่มากนะครับนะ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู คือแปลงนี้มีปัญหาเรื่องหัวมันนะครับหัวมัน ก็ต้องบอกด้วยนะครับ ว่าทีมงานผม คนงานผมเอ่อ จ้างนี่จ้างเป็นตันนะครับอันนั้นรถผมใส่รถใส่อยู่นนนะจ้างเป็นตัน สมมุติว่าแปลงนี้สองร้อยตันมีเท่าไหร่หารกันหมดครับเขาให้ตันละสองร้อยนะตันละสองร้อยต้องบอกไปก่อนครับตันละสองร้อย ก็คือไม่เกี่ยวกับมันเน่าไม่เกี่ยวกับ เอ่อ ดินไม่ดีไม่เกี่ยวนะเพราะผมเอาน้ำหนักนะน้ำหนักหัวมันไว้นะได้เท่าไหร่ผมก็หารกันหมดนะครับหารหารให้คนงานหมดเท่ากันนะเท่าไหร่เท่ากันนะครับ นะครับคือตันละสองร้อยนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาจ้างตันละ ทีมงานอื่นนะครับจะจ้างตันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับตันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับก็จะหักอีกยี่สิบบาทหักไป ก็คือหักเข้ากระเป๋าเขาเลยนะแต่ทีมงานผมตันละสองร้อยไม่มีหักครับเต็มเปรี้ยครับนะ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะนี่ครับดูหัวมันที่ฟันแล้วนะ นี่ครับสภาพ เน่าหมดนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่เน่าหมดเลยครับ แปลงนี้ต้องบอกว่าโอ้ ย่ำแย่ครับนี่เห็นไหม นี่ครับเน่าหมดแล้วครับเห็นไหมก็ต้องเลือกนะครับ นี่ครับก็ฟันแล้วก็จะเหลือแค่นี้ครับ ดูหัวนี่ครับนิดเดียวนะ แบบนี้ครับก็ต้องมีเน่ามีหลุดออกไป คือ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งครับระหว่างหนึ่งต้นมันจะได้แค่หนึ่งหัวหรือสองหัวนะครับมันก็เลยทำให้ เนี่ยครับ ก็ก็แทบจะไม่ได้อะไรเลยครับนะถ้าแบบนี้ถ้าเป็นมวยก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่ขึ้นชกนะ นะครับดูครับ ดูการวางถุงครับดูระยะของถุงอ่ะมันมันห่างนะมันห่าง เห็นไหมครับห่างมากนะครับก็คือพอห่างแบบนี้ลักษณะนี้ สรุปก็คือหัวมันไม่ดีนะครับดูง่ายครับเวลาผมถ่ายทำลงไปนะเดี๋ยวจะหาว่าโอ้ผมสร้างภาพไม่สร้างภาพนะครับ ลักษณะสังเกตง่ายๆนะครับถ้าวางถุงถี่ๆนี่แสดงว่าหัวมันดีมากหัวมันดีแต่ถ้าวางถุงห่างๆลักษณะนี้ก็ หัวมันไม่ดีแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ดูเอ่ออีกอีกอีกพันหนึ่งนะคือแปลงนี้เขาปลูกพัน แปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่งแปดหนึ่งมันอาจจะไม่ชอบ ดินลักษณะนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดินขาวนะครับดินขาวเดี๋ยวผมจะถ่ายทำคลิปอีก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 คลิปหนึ่งให้ดูนะว่า มันจะมีดินขาวกับดินแดงนะนะครับดินขาวดินแดงที่ดินขาวเขาเรียกดินโคกนะถ้าดินแดงเขาจะเรียกว่าดินดงนะ คือตอนนี้ดินดงยังไม่ออกนะดินแดงยังไม่ออกเอาต้องรีบเอามันดินขาวออกให้หมดก่อนครับเดี๋ยวเขาจะมี ระยะระยะเวลาของการถอนอยู่นะ เดี๋ยวลงแป้งทางบริษัทรับซื้อแป้งเขาก็จะกำหนดมาอีกทีนึง ตอนนี้พวกเราก็ต้องเร่งเอามันดินขาวหรือว่าดินโคกนี่ครับดินสีขาวเนี่ยออกไปก่อนนะ นี่นะครับผมจะพามาดูเนี่ยเห็นไหมครับคือดินตรงนี้นะครับมันอาจจะไม่เหมาะสำหรับ พันแปดหนึ่งนะครับ นะครับเนี่ยพันแปดหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหม มันจะเน่านะครับมันจะเน่ามันจะเล็กมันจะมันมันจะไม่เกิดนะครับแต่ว่า มันจะได้น้อยนะครับนี่คืออันนี้ผมจะให้ดูพันธุ์เกษตรศาสตร์นะ นี่คือพันธุ์เกษตรศาสตร์ที่ปลูกแซมนะครับ ก็ลองมาปลูก เห็นไหมครับ อันนี้พันธุ์เกษตรศาสตร์แปลงเดียวกันครับ ปลูกวันเดียวกัน แปลงนี้นะครับ แต่ว่าดูความดก ดูความดกดูความหัวหัวของมันนะ มันรอบมันรอบเลยนะ มันเกิดรอบเลยนะ ดินตรงนี้มันอาจจะเหมาะกับ พันธุ์เกษตรศาสตร์ นะครับนะคิดว่านะผมคิดว่านะ มันอาจจะไม่เหมาะกับพันธุ์แปดหนึ่งนะครับเพราะว่าพันธุ์แปดหนึ่งอย่างที่บอกครับผมให้ดูเนี่ย นี่ครับ ดูเทียบมันเกิดไหมเน่าเห็นไหมครับ ดูดูลักษณะดูหัวมันนะครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้นิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ดูแบบ มันไม่มีเลยนะครับเนี่ย นี่ครับดูถึงจะเกิดรอบแต่เหมือนกับขาดอะไรสักอย่างเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นลักษณะเป็นอย่างนี้ทั้งไร่นะครับ ทั้งไร่ นะครับ ก็ อยากจะให้ศึกษากันนะครับ ศึกษากันเพราะว่าศึกษาลักษณะของดินนะครับ สภาพของดินคุณภาพของดินนะครับ ว่ามันเหมาะกับ พันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์ชนิดชนิดไหนนะครับ แต่อันแปลงนี้น่าจะรู้สึกว่าไม่เหมาะกับแปดหนึ่งนะครับนะนี่ดูพันธุ์แปดหนึ่งไม่น่าจะเหมาะ แต่จะเหมาะก็คือ พันธุ์น่าจะเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับ น่าจะเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์กับ กับแปดเก้านะครับนี่นี่พันธุ์เกษตรศาสตร์เห็นไหมครับนี่ นี่ครับเกษตรศาสตร์ก็อาจจะมีเน่าครับแต่ การออกปริมาณของหัวนั้นจะได้เยอะกว่าพันแปดหนึ่งเมื่อกี้นะครับ ยกให้ดูเมื่อกี้นี่นะแปดหนึ่งนี่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเทียบเคียงให้ดูนะ อ่ะนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ความดกนี่ดูครับดูเกษตรศาสตร์นี่เห็นไหมครับ แต่ผมจะให้ดูแปดหนึ่งนะ นี่นะครับแปดหนึ่ง นะครับ นี่ครับ มันแตกต่างกันนะครับ แตกต่างกัน โอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียง เท่านี้นะครับ ก็อยากจะ มาบอกให้คนที่คิด อยากลองปลูกมันสำปะหลังดูนะครับ หรือว่า มีไร่แล้วทำปลูกแต่ พันธุ์เดิมๆนะครับ ก็คือมันไม่ได้ผลไปผลผลิตมาก ก็ลองเปลี่ยนดูลอง ศึกษาสภาพดินของเราดูนะครับ ว่ามันเหมาะกับ พันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์พันธุ์อะไรนะครับนะ ก็เพื่อที่จะได้มี กำไรในการทำเกษตรนะครับ ไม่ใช่ว่าเนี่ยแปลงนี้ต้องยอมรับนะครับ ถ้าเกิด แปลงนี้ถ้าเกิดว่าเออเป็นหนี้ธกสพูดง่ายเป็นหนี้ธกสอยู่ รับรองครับ เครียดครับเครียด เอาเท้าก่ายหน้าผากแน่นอนครับนะ โอเคครับ ก็ มันอยู่ที่การเลือก พันธุ์มันด้วยนะครับ กับสภาพดิน อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องตองแปดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะจะทำคลิปดีๆ มาให้ศึกษานะครับ มาให้ศึกษา ครับ ดูครับที่ผมบอกเห็นไหม มันไม่ได้นะ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียง เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ